วัสดีค่ะเด็กๆแม่ AT4ART นะคะในช่วง DIY นะคะวันนี้แม่เอจะมาชวนเด็กๆทุกคนทำการ์ดแปลงร่างโปเกมอนค่ะแม่เอจะมาสอนวิธีการพับก่อนนะคะก็พับทบลงข้างหน้าก่อนนะคะแล้วก็เปิดจากซ้ายไปขวานะคะ ค่ะเปิดพับข้างหน้าเปิดจากซ้ายไปขวาอย่างนี้นะคะ พอจะแปลงร่างอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นภาพอีกภาพหนึ่งเป็นลูกอ๊อดนะคะก็กดด้านข้างลงไปนะคะแล้วก็เปิดจากซ้ายไปขวาเหมือนกันค่ะ พับด้านหน้าแล้วก็กดเปิดจากซ้ายไปขวาเหมือนกันค่ะพับลงด้านหน้านะคะเปิดจากซ้ายไปขวาค่ะประมาณอย่างนี้นะคะเด็กๆ ค่ะไปดูอุปกรณ์กันค่ะอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะประมาณ20 x 20 เซนติเมตรนะคะขอขนาดแข็งหน่อยนะคะเด็กๆเพราะว่าเวลาระบายสีก็จะไม่ทะลุนะคะ ก็จะเป็นพวกดินสอสีต่างๆด้วยนะคะแล้วก็กรรไกรด้วยนะคะเด็กๆค่ะ เตรียมพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็พับครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ค่ะแล้วก็กรีดกระดาษให้เรียบนะคะด้วยอุปกรณ์ก็คือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ กรีดให้เรียบเลยค่ะจากนั้นก็ ค่ะ ทบขึ้นไปอีกทบหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยแล้วกรีดให้เรียบค่ะ ใช้ไม้บรรทัดข้างตัวเราเนี่ยนะคะกรีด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 ให้เรียบเลยนะคะ ค่ะจากนั้นก็คลี่กระดาษออกมานะคะ ค่ะจากนั้นน้อง ก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะทบขึ้นนะคะเหมือนเดิมค่ะ ค่ะให้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็ทบอีก ทบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกรีดเลยค่ะ จะเพิ่มแรงกดได้นะคะทำให้กระดาษเราเรียบขึ้นเลยค่ะ ค่ะจากนั้น พอน้องๆก็คลี่ออกมาแบบนี้นะคะ ให้ได้ทบแบบนี้เนาะ ค่ะจากนั้นก็ทำการตัดนะคะตัดเฉพาะ ช่องที่อยู่ตรงกลาง2ช่องเท่านั้นนะคะเด็กๆก็จะเหลือแค่เฉพาะช่องข้างกับด้านบนไว้นะคะ ดูตามแม่เอแล้วกันให้ตัดประมาณอย่างนี้นะคะ จะมี2ช่องกลางนะคะ ด้านล่างเขานะคะ ที่เราตัดออกนะคะที่เราไม่ใช้นะคะ ด้านนี้สำคัญนะคะ ค่ะ ตรงส่วนนี้จะสำคัญมากถ้าตัดผิดนี่ก็จะไม่เป็นรูปภาพที่เปลี่ยนแปลงแปลงร่างได้เลยนะคะนี่นะเอาตรงกลางออกแบบนี้นะคะไม่เอานะคะไม่ใช้นะคะทิ้งไปเลยนะคะจากนั้นก็ คลี่กระดาษออกมาค่ะ เราก็จะได้กระดาษที่แบบอยู่ตรงกลางนี่แบบเป็นรูโบอย่างนี้นะคะ ค่ะจากนั้นแม่เอก็จะเริ่มพับแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะด้านล่างขึ้นมานะคะ พับแบบนี้เลย ด้านซ้ายก็ทบลงมา แล้วก็ด้านบนค่ะก็เอาลงมานะคะตรงนี้นะคะให้เด็กๆดูให้ดีๆนะคะ นี่แม่เอจะจับมุมตรงด้านล่างเขาเนี่ยค่ะแล้วก็มันมีสันนี้เนาะเรากดลงไปนะคะเด็กๆกดลงไปเลยให้เขาหักส่วนที่หักเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในเลยนี่เห็นไหมก็จะได้การ์ดออกมาแบบนี้นะคะที่พร้อมจะแปลงร่างได้เลยนะคะเอามาทำใหม่อีกรอบนึงนะคะเด็กๆเผื่อเด็กคนไหนดูยังไม่ทันนะคะ มาตั้งใจดูใหม่เนาะ ค่ะแม่เอจะค่อยๆทำนะคะเอาคลี่กระดาษออกมาใหม่อีกรอบนึงนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ เอาด้านล่างทบขึ้นไปนะคะ ด้านซ้ายทบ มาแล้วก็ด้านบนทบลงมานะคะจากนั้นก็ กดด้านสันตรงมุมเขาค่ะ กดลงไปเลย ให้อยู่ตรงกลางเขาเลยนะคะให้ไปอยู่ตรงกลางเลยให้ล็อกเป็นการ์ดแบบนี้เลยค่ะนี่จะได้แล้ว ค่ะ ค่ะจากนั้นเด็กๆก็นำการวาดการ์ตูนได้เลยนะคะนี่แม่เอวาดตัวพิกชูละค่ะซึ่งเป็นร่างแรกของปิกาจูนะคะนี่นะคะแล้วก็ ทบลงมาแบบนี้นะคะด้านหน้าแล้วก็เปิดเหมือน หนังสือเลยนะคะจากซ้ายไปขวานะคะเด็กๆค่ะ พอมาถึงด้าน ล่างแรกเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดด้านข้างลงไปนะคะ แล้วก็เปิดใหม่อย่างนี้ ก็จะเป็นลูกออสละ อีกตัวหนึ่งนะคะ เนียวโรโมใช่ไหมคะ ค่ะ เรียกว่าเนียวโรโมค่ะต่อไปก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ไม่จะสอนพับอีกรอบหนึ่งนี่กดด้านหน้าเขาแบบนี้นะคะ ค่ะนี่ร่างที่หนึ่งของปิกาจูเนาะกดด้านหน้าแล้วก็เปิดด้านข้างจากซ้ายไปขวานะคะ จากซ้ายไปขวานี่ร่างที่สองปิกาจูกดด้านหน้านะคะ แล้วก็คลี่จากซ้ายไปขวาค่ะ แล้วก็ทำให้หมด กดให้หมดจนถึงร่างแรกเขานะคะจากนั้นก็จะเป็นร่างลูกออสนะคะกดด้านข้างลงไปนะคะเด็กๆด้านข้างลงนะคะนี่ ก็เปิดออกมา ค่ะได้เป็นลูกออสแล้วแล้วก็กด ด้านหน้านะคะซ้ายไปขวาอีกทีค่ะกดลงด้านหน้าแล้วก็เปิดซ้ายไปขวานะคะทำอย่างนี้นะคะเด็กๆค่ะเพียงแค่เราจะกดเป็นด้านซ้ายก็คือเฉพาะ เป็นตัวลูกออสเท่านั้นนะคะที่จะกดลงด้านข้างนะคะ นอกนั้นเราก็กดด้านหน้าหมดเลยเนาะ พอจะเข้าใจแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะตามคลิปวิดีโอที่แม่เอทำไว้เลยเนาะถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะก็กดมาดูใหม่ได้เนาะ ค่ะ ก็จะมีอีกการ์ดหนึ่งค่ะแม่เอทำเตรียมไว้แล้วเป็นการ์ดพวกขนมเค้กคัพเค้กต่างๆนะคะเอามาดูแล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยกดลงแล้วก็เปิดจากซ้ายไปขวาค่ะ กดด้านหน้านะคะ ด้านหน้าลงเนาะ แล้วก็เปิดด้านซ้ายไปขวาค่ะ ค่ะ รูปของเราจะมีทั้งหมดประมาณ6รูปนะคะเด็กๆเราสามารถวาดได้6รูปเลยค่ะ รูปต่อไปก็จะกดด้านข้างนี่ก็จะเป็นข้าวปั้นนะคะ นี่ไข่ดาวนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะกลับมาเป็นหน้าแรกเลยนะคะเด็กๆก็จำหน้าแรกไว้ด้วยเนาะค่ะจะได้รู้ว่าอันไหนเป็นหน้าสุดท้ายหน้าแรกนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่เอก็ขอขอบคุณนะคะเด็กๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ ติดตามชมนะคะก็ยังไงก็ถูกใจยังไงก็ขอช่วยไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจแม่เอหน่อยเนาะค่ะสำหรับวันนี้แม่เอก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ